ท่านแรกนะคะ คือท่านบุญชูจิตจันทร์เนาะค่ะเพิ่นท่านโสมน้ำช่วงนี้ยุ่งยากได้ค่ะเดือนเพ็ญไปตัดยางไปที่ตีสองกลับมาก็ สามโมงกลับแล้วก็ออกไปตัดไปหยอดกดออกมาอีกทีก็บ่ายสามเนาะค่ะช่วงนี้นะ ถูบ้านอยู่ก็ได้รหัสค่ะทำกับข้าวอยู่ก็ได้รหัส อาทิตย์นี้ได้สามรหัสที่เดียวเลยค่ะ เริ่มจากบุญชูจิตจันทร์ทานเนาะค่ะทานแล้วก็ดี แล้วก็ลงไปหาภรรยาเนาะค่ะตะกี้ว่าว่าแบบว่าอายเนาะค่ะเพิ่นว่านกเขาบ่ขันเนาะค่ะก็แยกกันอยู่เนาะเพิ่นก็ว่าทานโสมของเฮามันก็ตอบโจทย์เพิ่นเป็นเบาหวานเป็นอีหยังหลายอย่างหน้าเหี่ยวหน้าแห้งเนาะค่ะกินข้าวก็บ่ได้ พอเพิ่นลงไปหาแฟนเนาะค่ะแฟนเพิ่นก็เห็นหน้าตาเห็นอีหยังเปลี่ยนเนาะค่ะเพิ่นก็ทำงานบ้านให้แม่บ้านได้เนาะค่ะแฟนเพิ่นตะกี้แพ้โสมค่ะ โสมมาแต่เมืองนอกเพิ่นก็กินบ่ได้ค่ะปวดหัวก็เลยบอกให้เพิ่นไปแนะนำเนาะค่ะไปเซอร์ไพรส์ เพิ่นเห็นแฟนเพิ่นกินดีเพิ่นก็เลยเปิดใจกินนะคะก็ได้อีกรหัสหนึ่งค่ะจำปาจิบจันค่ะผู้เป็นเมีย ค่ะลงไปได้สองมือเมื่อวานเมื่อก่อนค่ะนายบุญชูจิบจันนี่เพิ่นสิตรวจร่างกายทุกปีเพิ่นรักษาโรคตัวนี้มายี่สิบปีแล้วค่ะเพิ่นสิมีสารอหย่างพวกค่ะที่เป็นภาษาหมอเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นต้องฉีดฮอร์โมนตลอดรักษาฮอร์โมนแล้วก็เบาหวานที่เพิ่นบอกว่าเปิดใจกินโสมน้ำเดือนเพ็ญนี่คือต้องการรักษาเบาหวาน แต่เพิ่นกินไปแล้วเพิ่นไปตรวจสุขภาพเพิ่นว่ามันถึกรางวัลที่หนึ่งค่ะโดยลอตเตอรี่โรคที่เพิ่นมีหายเลยค่ะหายเบิด อันฮอร์โมนในตัวเพิ่นก็หายเบิดเบาหวานก็บ่มีในที่เดียวเลยค่ะเพิ่นก็เลยโทรมาหาค่ะสวัสดีครับคุณหมอ ผมขอทำผมขอเป็นตัวแทนจำหน่ายโสมด้วยนะคะบริษัทจากมื้อเช้านี้ กินข้าวแล้วค่ะสิบโมงพนอาบน้ำโทรมาดีใจว่าซั่น วันนี้รหัสที่สามเนาะค่ะที่ที่จิบจันทร์ด้วยกันเนาะค่ะคุณน้องชายเพิ่น ที่สีส่งอยู่ค่ะล่อโสมอยู่ค่ะโสมยังว่ามาเพิ่นเล็งขนาด อันเพิ่นเป็นโรคเก้าขันเริ่มต้นค่ะขอเบอร์โทรเลยค่ะแล้วก็ส่งมาลุงสนใจอยู่นะก็เลยโทรไปค่ะเพิ่นก็สิกินแล้วเพิ่นก็สิซอยทำธุรกิจนำค่ะเพิ่นสิบอกต่อเพราะว่าก็เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะค่ะเพิ่นว่าพ่อลูกหลานในค่าขนมค่ะช่วงนี้ดวงดีอยู่ค่ะสักพัก ไอ้ ถึงว่าค่ะแห้งปัญหาหลายแห้งมาหอดเฮือนค่ะบ่ค่อยได้ออกช่วงนี้ ค่ะก็ง่ายอยู่ค่ะช่วงนี้บ่ค่อยได้เว้าอีหยังหลายค่ะเพราะว่าโสมเฮาดีค่ะกินดีแล้วเพิ่นก็ตอบโจทย์ค่ะเพิ่นว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งคนละคนจะงามที่ใจใช่ใบหน้าแต่ถ้างามเพราะพอลิน่ารวยแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ